สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของสายรุ้งนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าจอเต็มไปหมดเลยนะคะ ขอแนะนำก่อนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คือวันพุธที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ สายรุ้งมาพร้อมกับคลิปภาคต่อของสิ่งนี้ค่ะดูให้ใกล้ๆ ดูให้ชัดๆ ยังจำกันได้ไหมว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ เห็นไม่ชัดใช่ไหมนี่ค่ะ มาดูกันชัดๆ สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คือจุลินทรีย์หัวปลีค่ะ จุลินทรีย์หัวปลี วันนี้สายรุ้งมาอัปเดตพัฒนาการของเขา และการปรับสูตรนิดหน่อยค่ะ โอเคไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพัฒนาการของจุลินทรีย์หัวปลีที่สายรุ้งบอกว่ามันคืองานวิจัยของสายรุ้งคือการทำครั้งแรก แล้วสายรุ้งก็ไม่รู้ว่ามีใครทำหรือเปล่านะคะ แต่สายรุ้งชอบทำงานวิจัยจากผลผลิตที่มีอยู่ที่สวน สิ่งใดที่เรามีอยู่ที่สวนเนี่ย เราก็เอามาทำงานวิจัยของเรานะคะ ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง มันใช้ดีไหม แต่เบื้องต้นเอามันเป็นยังไงก่อน โอเคปะ เบื้องต้นเนี่ยค่ะ จุลินทรีย์ทุกชนิดนะ เขาจะต้องมีแก๊สถูกต้องไหม สายรุ้งกำลังเขย่า แล้วสายรุ้งก็จะเปิดให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไง โอเค ตั้งใจฟังนะคะ เปิดแล้วนะ ได้ยินไหมอ่ะ คือมันไม่มีแก๊สอ่ะ มันเบามาก จุลินทรีย์หัวปลีมันเบามากค่ะคุณ มันเบามาก มันไม่มีแก๊สค่ะ ถ้ามันไม่มีแก๊สแปลว่ากระบวนการย่อยสลายมันจะช้า โอเคปะเดี๋ยวจะเขย่าใหม่ เขย่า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  แล้วก็เปิดให้ดู ตั้งใจฟังนะ เนี่ย คือมันไม่มีแก๊ส มันมีแก๊สนิดเดียวค่ะคุณนิดเดียว การที่มันมีแก๊สน้อยเนี่ย มันจะทำให้กระบวนการย่อยสลายมันช้า ซึ่งสายรุ้งทำตั้งนานแล้ว จุลินทรีย์หัวปลีเนี่ย ทำตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ก่อนนู้นแล้วอ่ะ มันยังไม่เป็น ใช้คำนี้แล้วกันว่ามันยังไม่เป็น มันยังไม่ย่อยสลาย เนาะ เพราะน้ำมันยังใสติ้งหลิงอยู่เลย โอเคไหม คือน้ำถ้ามันเกิดกระบวนการย่อยสลายน้ำมันจะขุ่นแล้ว เพราะว่าหัวปลีเขาดำอ่ะ นึกออกปะ แต่อันนี้คือน้ำมันยังใสอยู่อ่ะ แสดงว่ากระบวนการย่อยสลายมันช้า นี่คืองานวิจัยของสายรุ้ง สายรุ้งได้ค้นพบแล้วว่า จุลินทรีย์หัวปลีนะคะ มันเกิดน้อย มันก่อตัวน้อย มันย่อยสลายได้น้อย โอเคไหม เพราะอะไร เพราะหนึ่งหัวปลีเนี่ยมันไม่เปรี้ยว คุณดูนะมันต่างจากมะยงชิด มะยงชิดนี่เปรี้ยว ย่อยสลายเร็วนะคะ จุลินทรีย์มะยงชิดมันเปรี้ยว มะยงชิดอะมันเปรี้ยวถูกไหมมันเปรี้ยวมันมี มะยงชิดเขามีความเปรี้ยว มีความหวาน พอมีความเปรี้ยวซึ่งมันเหมือนเป็นจุลินทรีย์อะนึกออกปะแล้วความหวานก็เหมือนเป็นอาหารของจุลินทรีย์อะ มันก็เลยเกิดกระบวนการ เกิดแก๊สเยอะ พอเกิดแก๊สเยอะมันก็ย่อยสลายเหมือน คือการที่มันมีแก๊สเยอะเหมือนคุณจุลินทรีย์เขากินเก่งอะค่ะ กิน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 แล้วมันเกิดแก๊สอย่างนี้นึกออกปะ มันก็จะย่อยสลายเร็ว แต่นี่ค่ะ คุณหัวปลีอะค่ะ เหมือนเขากินไม่เก่งอะเหมือนเขาเป็นเด็กแบบว่าไม่ชอบกินอาหารฉันเบื่ออาหารอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยมีแก๊สน้อย มันก็เลยย่อยสลายได้ช้า สายรุ้งก็เลยจะ สิ้นสุด งานวิจัยของจุลินทรีย์หัวปลีแบบจุลินทรีย์หัวปลีคือแบบจุลินทรีย์ที่เขาสร้างเองกับน้ำและหัวปลีเพียวๆเนี่ย มันไปต่อไม่ได้ เพราะว่ามันย่อยสลายช้ามาก แล้วสายรุ้งก็จะไปสวนวันเสาร์นี้ ก็คือวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้สายรุ้งจะไปสวนนะคะ ถ้าใครดูช่อง YouTube ของสายรุ้งอยู่ในเวลานี้นะคะ สามารถโทรสั่งจองมะยงชิดให้ที่สวนสายรุ้งได้เลยนะคะ มะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีค่ะ จะเริ่มออกสู่ตลาดนะคะ ผลผลิตจะสุกนะคะ พร้อมรับประทานในวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ค่ะ ใครนะคะที่สนใจอยากรับประทานมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีรสชาติดี หวานอมเปรี้ยวนิดๆ อร่อยชื่นใจเนื้อเยอะค่ะ โทรหาสายรุ้งได้เลยค่ะ 0660464198 นะต่อไปขายของเสร็จแล้วค่ะ เรามาดูวิธีการปรับสูตรค่ะ ซึ่งสายรุ้งจะไม่ได้ปรับสูตรทั้งหมดหรอกนะ นี่ค่ะ สายรุ้งมีจุลินทรีย์หัวปลี 1 แกลลอนนม แล้วก็อีก1ขวดเนี่ย สายรุ้งจะปรับแค่4ขวด เพราะว่าสายรุ้งมี EM อยู่4ขวด อีก2ขวดนี้ไม่ปรับ โอเคไหมคะ เอาเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่าจะยังให้คงให้เขาเป็นจุลินทรีย์หัวปลีอยู่ ไม่ปรับสูตร โอเคไหม สายรุ้งจะปรับสูตรแค่4ขวด แค่4ขวดเนี่ยค่ะ นี่ สายรุ้งจะปรับสูตรแค่4ขวด เพราะอะไร เพราะสายรุ้งมี EM ที่จะเอามาเพิ่มกระบวนการย่อยสลายให้กับจุลินทรีย์หัวปลีของเราเนี่ย4ขวด โอเคไหม เนี่ยค่ะ สายรุ้งก็มี EM อยู่4ขวด เราต้องการเพิ่มกระบวนการย่อยสลายให้กับ จุลินทรีย์หัวปลีของเราเนี่ย โอเคปะ นี่เห็นไหม สายรุ้งมี EM 4ขวด เพื่อที่จะมาย่อยสลายเพิ่มกระบวนการย่อยสลายให้คุณ จุลินทรีย์หัวปลีให้มันเร็ว ให้มันทันใจสายรุ้งที่สายรุ้งจะเอาไปใช้วันเสาร์ที่ 20 นี้ โอเคไหม Sayrung ก็จะเอาไปรดรอบโคนต้นมะยงชิดแล้วก็เอาไป รด ป่ากล้วยและต้นไม้อื่นๆที่อยู่ในสวนโอเค เดี๋ยวพอไปถึงสวนวันที่ 20 Sayrung ก็จะไปทำวิธีการใช้งานให้ดูว่า Sayrung เอาไปรดยังไงโอเคไหม ทีนี้วิธีการที่เราจะปรับสูตรก็คือเนี่ยค่ะ เราก็จะเขย่า ก่อนนะ เพื่อจะถ่ายเราจะถ่ายน้ำเนี่ยออกไปใส่ขวดนี้ แล้วเราก็จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์เอา EM ที่อยู่ในขวดนี้ ใส่ลงมาในขวดนี้เพื่อไปกระตุ้นกระบวนการย่อยสลายให้มันเร็ว ให้มันเกิดการย่อยสลายอย่างรวดเร็วให้ทันต่อการที่ Sayrung จะเอาไปใช้ที่สวนโอเคไหมตอนนี้มันเหมือนกับว่าพอมันไม่ย่อยสลายมันไม่ได้ประโยชน์ธาตุอาหารจากหัวปีที่อยู่ข้างในอ่ะ มันก็เป็นน้ำเพียวๆกับหัวปีแยกกันอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้ธาตุอาหารที่อยู่ในหัวปีอ่ะหัวปีเนี่ยมันเป็นส่วนที่ให้หวีกล้วยถูกไหมมันมีอาหารอยู่ในนี้เยอะมากเลยนะมันต้องเป็นอาหารที่ดีมีประโยชน์สิเพราะมันทำให้กล้วยเป็นลูกอ่ะนึกออกไหมเป็นหวีเป็นลูกอ่ะมันต้องมีประโยชน์สุดๆล้ำๆอ่ะแต่ตอนนี้คือ ด้วยความที่เขาไม่เปรี้ยวไงเขาไม่เปรี้ยวแล้วมีน้ำตาลอยู่น้อยมันก็เลยทำให้กระบวนการย่อยสลายมันช้า โอเคปะมันฝาดไงหัวปีมันฝาดมันมียางแล้วมันก็ฝาดแล้วมันก็ไม่มีน้ำตาลมันก็เลยย่อยสลายช้าคุณจุลินทรีย์เนี่ยผลไม้ใดที่มีน้ำตาลมีความหวานไวค่ะกล้วยนี่ไวมากๆนะคะเดี๋ยว Sayrung จะอัปเดตพัฒนาการจุลินทรีย์มะยงชิดแล้วก็จุลินทรีย์กล้วยน้ำว้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะซึ่ง Sayrung บอกเลยว่า <laughs> Sayrung แทบจะดูแลไม่ไหวแล้วค่ะคุณกล้วยนะคะโอ้ยนางระเบิดระเบ้อนะคะวิธีการปรับสูตรค่ะปรับสูตรจุลินทรีย์หัวปลีนะคะ เขย่าเสร็จแล้วนะ เห็นไหมเปิดไม่มีเสียงเลยค่ะ Sayrung ก็จะเทลงไปนี่ค่ะเทน้ำกับหัวปีบางส่วนลงไปใน EM ขวดนี้นะคะ เทแล้วนะ ก็แล้วแต่เนื้อหัวปีมันจะลงนะมันจะลงหรือไม่ลงเราไม่ซีเรียสโอเคปะ Sayrung ก็จะได้จุลินทรีย์หัวปลีผสมกับ EM เพิ่ม1ขวดถูกไหมก็คือมีหัวปีลงไปนิดหน่อยแล้วก็มีน้ำหัวปีที่แช่อยู่ประมาณ2อาทิตย์มาแล้วเนี่ยอยู่ใน EM เหมือนกับเราได้จุลินทรีย์หัวปีเพิ่มเป็น2ขวดเห็นปะ แล้ว Sayrung ก็จะเพิ่มนี่ค่ะ หัวเชื้อจุลินทรีย์ EM ที่ Sayrung ทำไว้แล้วเนี่ยใส่ลงไปเดี๋ยวบังคิวกัน ขยับนิดนึงค่ะลูกบังคิวค่ะ โอเคไหมนี่ค่ะ Sayrung ก็จะเอา EM นะคะ อุ้ย Sayrung ก็จะเอา EM เห็นไหมมันเหลืองๆเหมือนกันเนี่ยมันคือ EM เห็นปะใส่ลงไปในขวดนี้แทนเพื่อไป กระตุ้นกระบวนการย่อยสลายซึ่งเดี๋ยว Sayrung ขอเติมลงไปในนี้อีกหน่อยนะ เดี๋ยวเอาเนื้อมันลงนิดนึง โอเค อ่ะ Sayrungจะเติมจุลินทรีย์ EM ลงไปเพิ่มกระตุ้นกระบวนการย่อยสลายค่ะ <coughs> ขออภัย Sayrung จาม โอเคไหม ตอนนี้ Sayrung ก็จะได้จุลินทรีย์ หัวปลีเพิ่มมาเป็น2ขวด โดยใช้ EM เป็นตัวช่วยย่อยเข้ามา โอเคปะ หลังจากนี้เราก็แค่ปิดฝาค่ะคุณ แค่นั้นเลย ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากัน แล้วก็รอวันให้คุณเอ็มเขากินค่ะ แล้วเราก็มาเคลียร์แก๊ส สมมุติว่าคุณเอ็มเขากินอยู่แล้วมันมีแก๊สเนี่ย Sayrung เคยย้ำเสมอว่าการทำจุลินทรีย์ถ้ามันมีแก๊สขวดมันจะบีบไม่ได้ แล้วบีบแล้วเสียงไม่ดังแบบเนี้ย มันจะบีบไม่ลงเลย มันจะตึงนะคะ ปึ๊บ แล้วเปิดออกมาก็จะมีเสียงแก๊ส อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตพัฒนาการการปรับสูตรจุลินทรีย์หัวปลีด้วยการใส่ EM ลงไปช่วยในกระบวนการย่อยสลายนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นจุลินทรีย์กล้วยน้ำว้าบอกเลยว่าไม่ง้อคุณเอ็มค่ะ แต่ถ้าเป็นหัวปลีต้องง้อคุณเอ็มค่ะ เพราะว่าคุณเอ็มเนี่ยจะช่วยให้เกิดกระบวนการย่อยสลายที่เร็วขึ้น ถ้าเรารอคุณหัวปลีซึ่งมีรสฝาดแล้วก็มียางเหนียว แล้วก็ไม่มีน้ำตาล โอกาสที่เขาจะย่อยสลายเองช้ามาก โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้ Sayrung ทำให้ดู1ชุด แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ Sayrung จะทำให้ครบทุกชุด แล้วเดี๋ยวผ่านไปวันที่ 20 ก่อนที่ Sayrung จะเอาไปใช้งานเราจะมาอัปเดตพัฒนาการกันว่าการที่ Sayrung ใส่ EM ลงไปช่วยย่อยมันเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตพัฒนาการกู้กับจุลินทรีย์หัวปลีที่เราไม่ได้ใส่อะไรลงไปว่ามันเป็นยังไง โอเคไหมนะ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ การปรับสูตรจุลินทรีย์หัวปลีด้วยการเติม EM ลงไป ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ของ Sayrung ถ้าท่านอยากเห็นงานวิจัยทางด้านจุลินทรีย์ธรรมชาติอะไรใหม่ๆนะคะ ให้กดติดตาม Sayrung ได้เลย Sayrung ลงมือทำจริง แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจกับตัวเองจริง หวังว่าการที่ Sayrung ทำคลิปลง YouTube จากการที่ Sayrung ทำจริงๆ แล้วใช้ประโยชน์จริงๆ ในสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญของ Sayrung เนี่ย จะเป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้ทุกคนลงมือทำบ้างนะคะ ถึงคุณจะไม่มีสวนก็ไม่เป็นไร กระถางต้นไม้ริมระเบียงก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้ ใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุ เศษอาหารในครัวเรือนของคุณ แล้วก็อุปกรณ์รีไซเคิลทั้งหมดเนี่ยในทุกครัวเรือนก็มีอยู่แล้ว คุณกินน้ำคุณมีขวด คุณกินอาหารมีเศษอาหาร คุณทำงานวิจัยเหมือนอย่างที่ Sayrung ทำ ลองทำดูนะคะ ปิดฝาไว้ ถ้ามันเกิดแก๊สเติมน้ำลงไปจุลินทรีย์เกิดกระบวนการย่อยสลายก็จะเป็นจุลินทรีย์ ซึ่งเราจะทำงานวิจัยอะไรของเราจะตั้งชื่อเรื่องอะไรก็เรื่องของเรา จุลินทรีย์เศษอาหาร สมมติว่าคุณกินส้มตำจุลินทรีย์ส้มตำอะไรประมาณนี้ค่ะลงมือทำค่ะ หวังว่าการลงมือทำของสายรุ้งจะนำพาซึ่งความสนุกสนานและความสุขมาสู่ทุกคน และก่อเกิดแรงบันดาลใจให้ทุกคนลงมือทำบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอื้อมไม่ถึง